หล่อๆแบบนี้ใช้เงินออกรถเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สวัสดีครับ พบกับผู้การสุนทรที่ Ford RMA สาขาพระรามห้านะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ ก็คือรุ่น ดี บี แอล XLS นั่นเองนะครับ รุ่นนี้บอกเลยเลยว่าจะใช้เงิน สี่หมื่นเก้าพัน หรือ ราคารถ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมชุดแต่งก็ทำได้นะครับ เรามาดูกันว่าในเบื้องต้นคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับ ดีไซน์นะครับ บอกเลยว่าคันนี้เป็นชุดแต่งของตัว Victor นะฮะ Victor รุ่นนี้คันนี้นะครับก็คือกระจังหน้า F O R D พร้อมกับตัวเขาเรียกว่าอะไรไฮไลท์แล้วกันเป็นตัวดำด้านพร้อมกับสีขาวนะครับ เพื่อ match กับตัวรถนะฮะในส่วนของตัวหนังสือ Ranger ผู้การสุนทรก็ติดตั้งให้ด้วยนะครับ ส่วนไฟ แอล อี ดี สีส้มตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นสีขาวก็ได้นะครับ ในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับกันชนด้านหน้า อาบอกได้เลยว่าตัวที่เราเป็น ทำเป็น two-tone เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีสีบรอนซ์เงินดำด้าน จุดเนี้ยเราสามารถที่จะเลือกสีได้นะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่าในส่วนรถรถของเรานะรถฟอร์ดของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นรุ่นไหนก็แต่ที่มีไฟตัดหมอกนะครับ ผมบอกได้เลยว่า มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือ เวลาเราเลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวา ไฟตัดหมอกข้างนั้นๆจะติดเองนะฮะจะติดในเวลาที่เราเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับ ติดทีละข้างนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งที่เสริมเขาเรียกว่าเสริมในส่วนของการมองเห็นที่ผู้ขับขี่ที่มาจากด้านหน้านะครับ ชุดแต่งวิกเตอร์นะครับคันนี้ในส่วนของตัวตัวซุ้มล้อเขาเนี่ยจะเป็นแบบแบบเหลี่ยม แล้วก็มีในส่วนของตัวลวดลายนะครับ แบบที่เราเห็นเลย ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ บอกได้เลยว่า คันนี้หล่อจริง แล้วก็ในส่วนของตัวตัวยางนะครับ บอกได้ว่าจะเป็นเสริมด้วยยางดีซิตินะฮะเป็นยางของตัว เอ ที สามารถวิ่งได้ทุกพื้นผิวท้องถนนนะครับ ในส่วนของตัวล้อแม็กก็ออกแนวออฟโรดจุดนี้เลย ส่วนช่วงล่างจะเป็นปีกนกสองชั้นเป็นของเดิมนะฮะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัวฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกผู้การสุนทรติดให้ครับ แล้วก็ในส่วนของตัว เบ้ารองมือจับก็เป็นตัวกันรอยนิ้วมือก็ กันรอยเล็บก็ติดให้ด้วยนะครับ สังเกตไหมว่าในส่วนของประตูหน้าและประตูหลังเนี่ยเสริมในส่วนของตัวกาบกาบประตูแล้วกันนะฮะก็ดูสวยงามแล้วก็ดูหล่อมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับคันนี้ด้านหลังนะครับบอกได้เลยว่า มีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไป เช่นที่เราเห็นนี้ก็คือตัวฝาท้าย roller lid นะฮะนี่เลย ตัวนี้เป็นโหมดไฟฟ้านะครับจะกดปุ่มก็ได้หรือใช้ตัวรีโมทก็ได้นะครับ เราสามารถจะ ใช้งานได้ทั้งสองอย่างนะครับ ในตัวของตัวฝาท้ายแล้วนะครับ คือเพิ่มสกู๊ปตัวด้านหลัง เพื่อให้ match กับตัวด้านหน้า คือเป็นออกแนวดำด้านกับตัวดำสีขาว เพื่อ match กับสีกับตัวรถนะฮะแล้วก็ตัวอะคริลิกด้านหลังก็จะเป็นในสองตัวดำด้านก็ติดตั้งแล้วก็จะดูหล่อเลยทีเดียว อีกอย่างหนึ่งเห็นไหมครับคันนี้เดิมๆเขาเนี่ยจะไม่ใช่ไฟท้าย แอล อี ดี เรามีการเสริมหล่อเข้าไปในส่วนของตัวไฟท้ายไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Full Option เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวคิ้วข้อไฟท้ายก็ติดตั้งให้ด้วยนะฮะ ด้านหลังนะครับ บอกได้เลยว่าในส่วนของตัวรถรุ่นนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย ก็ ช่วยได้ในการที่เราขณะถอยหลังนะครับ ในส่วนของเวลาเราถอยหลังเนี่ยหน้าจอฟิง Sync โฟร์ เอ ของเราเนี่ยฮะหรือไม่ก็ Android Auto เนี่ยใช้ได้ทั้งสองอย่างนะครับ เวลาเราหักเลี้ยวพวงมาลัยนะครับที่หน้าจอของเขาเนี่ยสามารถหักเลี้ยวแล้วเขาเรียกว่ามันจะมีเส้น Dynamic Guideline นะครับหักเลี้ยวตามพวงมาลัยเลย เรามาดูด้านในกันนิดนึง รุ่นนี้นะครับ ดับเบิลยู แอล เอ็กซ์ แอล เอส นะฮะ ให้เบาะหนังมาจากโรงงานเลย รถที่เป็น เอ็ม วาย สองพันยี่สิบห้า นะครับ ให้เบาะหนังมาจากโรงงานนะครับ หน้าจอเป็น Android Auto Sync โฟร์ เอ ได้หมดแล้วก็ Apple CarPlay ก็ได้นะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะฮะ หน้าจอตัวนี้สามารถจะเชื่อมต่อในตัวของแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับ ถามว่า Ford Pass ทำอะไรได้บ้างหนึ่งเลย สตาร์ทรถ ปลดล็อกรถ เวลาที่เราสตาร์ทนะฮะ แอร์จะทำงานให้เราเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีในหมวดของตัวป้องกันในส่วนของไม่เชื่อเอ่อไม่ใช่ว่ารถสตาร์ทแล้วสามารถที่จะใครขับขี่ก็ได้ไม่ครับ ต้องมีการใช้ยืนยันกุญแจมายืนยันตัวตนก่อน ไม่งั้นรถไม่สามารถจะขับขับเคลื่อนไปได้นะฮะ โอเคเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นยอดนิยมอีกที่ขายดีในขณะนี้นะฮะ ในส่วนของตัวแคมเปญนะครับ อย่างที่บอกไปเบื้องต้นคือออกรถ สี่หมื่นเก้าพัน ก็ได้ หรือจะดูในราคาตัวรถ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็ได้นะครับ ติดต่อหาผู้การสุนทรได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า เก้า แปด แปด เก้า บ้านเขียวก็เหมือนกันครับ เป็น ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า เก้า แปด แปด เก้า นะครับ มาดูรถก่อนหรือติดต่ออยาก test drive ติดต่อหาผู้การสุนทรได้เลยครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เอามารีวิวให้ดูแล้วกันนะฮะ อยากดูรุ่นไหนนะครับ ทักมาส่วนตัวได้แล้วก็ทัก ช่อง YouTube นะฮะผู้ผู้การฟอร์ดขายขายเองนะฮะผู้การอู๊ดครับ วันนี้ก็จากลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ